สบายดี เปิ้ลขั้วโลกเหนือจ้า
สบายดีเควิน
สบายดี Harrison.
<laughs> จ้ามื้อนี้เปิ้ลกับผู้บ่าวนอร์เวย์จะมา reaction เพลง ดังละว่าของไอแบกือเนาะค่ะเนาะก็จะมีนักร้องหลายคนเลยเนาะค่ะอยู่ในหันเข้าไปชมกันเนาะค่ะเปิ้ลจะพาผู้บ่าวนอร์เวย์มาแรปไปด้วยกันค่ะ
พวกนี้มันแม่นไผวะ ดังแล้วบ่นี่ กูคือบ่ฮู้จักนะ ดังแล้วบ่นี่ ขอโทษเด้อกูบ่ดังดอกแต่เพลงกูมันฝังอยู่ในหัวมึงแล้วแล้ว
ควนฟัง
ว่าดังติดอยู่ในหัวแล้ว
แล้วแล้วแล้ว ฟังพวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก
วะ
ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่พวกกูบอกกระจอกเอง
โอ้ม่วน เริ่มมานี่โอ้ม่วนแฮง
กูจะเฮ็ดในสิ่งที่กูมัก และกูจะเสียใจในทุกคนที่กูห่างเอง
ม่วนเลย ถูกใจวัยรุ่นเลย
แรปเป็นประจำเพราะกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน yeah ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอแรปและแต่งเพลงย้อนว่าอยู่สลิกกูไม่จัดการเท่าก็เซ็นแล้วกูก็พักผ่อนกูเป็นคนที่ผิวดำแต่กูก็นิสัยดีถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่กูก็มีของเวลาที่กูนั้นแรปเขาบอกว่าติดหูแต่ว่ากูนั้นแต่งเองว่าจำเป็นต้องมีครูลูกเคยใส่มองนั่นแหละคือแกงกูเวลาคือขนองกันพากันเมาในสตูบอกได้ที่มันดิดมากูบอกเลยว่าอยากฟังที่มึงนั้นเห็นแบบนี้มึงคิดว่ามึงนั้นสิดังสกิลของมึงกับกูห่างกันคนละสั้นเดี๋ยวพวกกูร้อยล้านหวังว่ามึงสิตาม
ไอ้สุดเนาะ Gx2 โอ้เก่ง
มึงเป็นเพียงเด็กอมมือให้มึงอยู่ซื่อๆ
ทัน
Fuck อย่าบอกเหตุเด็กกูยังคงแลน ตามฝัน
Riktig song.
He said forever He said forever เพราะชีวิตจริงมันบ่คือกับในละครถ้ามึงคิดว่ามันง่ายก็แค่ไปฝันก่อนนอนคุย
อืม แรปแรป
Fuck you มึงเกาะกระแส ตอนนี้พวกมึงมันขี้แพ้
กูว่าภาษาไทยมึงบอกกูเสียสักเกิด อันนี้กูฮ้องเพลงกูบ่ได้ขายระเบิด กูแรปอังกฤษก็ได้ถ้าพวกมึงนั้นเข้าใจ ไอ้สี่ สี่ห้าไอ้
เออฟอร์ตี้ไฟ
สี่สี่ห้า สี่ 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 ไอ้ สี่ สี่ shot สี่สี่สองไอ้สี่
ตามไอ้แบคือ
สี่ สาม สี่ สี่ ฟันพูดฟิลโฟไฟเป็นจังไดที่กูแรปไปพวกมึงเข้าใจบ่ พวกมึงเข้าใจบ่เอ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 
ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
ดังแล้วบ่นี่
ดังแล้ว
ดังแล้วบ่นี่ กูบ่แม่นดอกดารา กูเป็นคนธรรมดา
เขาเฮ็ดเพลงม่วน
กูเริ่มไปจากศูนย์กูแต่ไปฮอด
อืม
เพลงที่เคยฟังมานี่
ร้อยจากที่เคยกินเกลือ แต่ตอนนี้กูกินก้อย
เขาบักนั้นเฮ็ด ม่วน
แต่ก่อนกูบ่เคยใส่สร้อย
อืม เออ
แต่ตอนนี้กูมีฮอดเพชรพอพวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่พวกกูบ่กระจอกเอง
โอ้ยบันนอกได้ขนาดนี้สุดยอด
กูจะเฮ็ดในสิ่งที่กูมัก
เก่งมากๆเลย
และกูจะเสียใจในทุกคนที่
สุดยอดเลย
ครับผม
กูห่างเอง
แรปเป็นประจำเพราะกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน
อืม
yeah ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
กูดังกว่ามึงนะพันเท่าบ่เห็นกูดังมึงนั่นก็
เริ่มเห่าแล้วมึงอีสานที่บ่มีไผเอาเพราะ
เจมิโน่อ่า
skill ของมึงนะมันก็เริ่มเก่าเอ้ย
โอ้ยเก่งแล้วบักหลาเอ ย
ที่ว่าออกมานั่นก็เพียงลอยๆบ่อยากเอ่ยปากเว้าเพราะว่ากูเด็กน้อยอะแค่ตามฝันแล้วก็คอยไป ถึงว่ามันบ่สำเร็จแต่กูก็ภูมิใจ กูนั้นภูมิใจ เวลากูท้อกูยังมีคนให้กอด และมีคนที่คอย support บ่คือมึง ที่ขาดความอบอุ่น
เออ
สอดพุนและสอดพี่ไปมาอยู่หัน
กูมาแบบบิ๊กแบงพวกมึงต้องพลิกแพลงแล้วกูแม่งโคตรแทงแต่พวกมึงโคตรปลอมเอ้ย คิดจะด่ากูให้มึงเศร้าซารามกูมันคมคือดาบคาตานาบัดกับกูอีแดกทูโซฟลากูพร้อมจะเซมึงให้ไปจากโลกซาเตรียมตัวมาก็จะดีดกูมาพอมึงตายแล้วว่าเช็ดเคอีขี้ยามัน
ฟัง
Ja.
มึงอยากโดนว่าไอ้สันความจิก
เอ๋ได้ทาเจนา
เออ
อ่อนช็อกแล้วก็ซิกออนช็อกแดกหัว
Jeg vet ikke om det er i
ยังเริ่มนะ
เสือกูบ่แดกน้ำก้อน
คนไหน
Ja, men uh, det er ikke noe
เอ้ย กูได้หมดถ้ามูกูเปิดแล้วกูพร้อมตามบ่จำเป็นต้อง
utvendig.
คนไหน
ซิกแซเพราะกูบ่ลงทางกูคนเก่ามันตายไปนานแล้วแต่เมื่อวันตอนนี้โคตรเมาแล้วพวกกูอยากขึ้นงานใ
Sånn.
ลาเต้นเหมือนปลาว่ายน้ำเลย
น
อืม เอ๊ะ
Nei.
อ๋อ ต้องเขียนใส่กระเป๋า
ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
อ่าดังดังไงดัง
กำลังนั่งอยู่ไปแน่โอ้ย
โอ้ย ไอโซพนาเอ้ยจะดังติดบ่ไฟน่ะนะ
ติดอยู่บ่ฮะ
เอาเอาดังดัง ดังได้เด้อดังไฟดังไฟ ดังแล้วเอาปลาดุกไปย่างให้น้องจักโตในเด้อก็ตำบักทั่ว ตำตำบักทั่วอยู่ไฮเจ้าเนาะ จ้ากะ พาผู้บ่าววัยรุ่นเนาะค่ะเบิ่ง ดังละวาเนาะค่ะซื้อเพลงดังละวาซึ่งซึ่งอ้ายแล้วก็เฮ็ดขึ้นมาสำหรับนักเลงคีย์บอร์ดเนาะค่ะเนาะสำหรับ หลายคนก็จะเจอเนาะค่ะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายเด้อเพราะว่าเป็นเพลงที่ม่วนแล้วก็แรปม่วน เหมาะกับเด็กน้อยวัยรุ่นหลายประเทศเลยค่ะกะจะถามความรู้สึกว่าเควินฮาริสัน
Ja.
Liker du musikk
Ja,
ดังละวะ
selvfølgelig. Det var jo god. Det var jo bra. Det var alt. Very good.
อืม มักบ่นาย
มักดี
เควินมักมักค่ะ
มักตอนสุดท้ายนั้นดังดังแล้วก็ดังดัง
ดังละวะ ไอไอโซพนาไอโซพนาเพิ่นดังไฟเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นดังติดบ่เนาะก่อไฟเพิ่นเนาะ
ดังไฟ
จ้ะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายเด้อทั้งทั้งทีมงานเลยนะคะสำหรับสาวเปิ้ลขั้วโลกเหนือกับผู้บ่าวนอร์เวย์นะคะ ขอฝากไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ ตลอดไปนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยจ้า